ค่ะวันนี้นะคะ ช่อง Slime Kiku นะคะ ก็พามา แก้ไขนะคะ เรื่องที่แบบถ้าเกิดแบบบางคนใช่ไหมเล่นสลามไปค่ะ แล้วสลามมันเกิดเลอะชุดขึ้นมา แล้วบางคนเขาถามว่าแก้ไขกันยังไงนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีแก้ไขกันค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีกัน วิธีที่แก้ไขสลามติดเสื้อกันเลยนะคะ
เริ่มแรกก็แกะ
ขั้นที่1นะคะ ก็พยายามแกะสลามให้ เหลืออยู่ที่เสื้อน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็
เอาไปใส่ในน้ำ
เอาไปแช่น้ำนะคะ
นี่น้ำธรรมดา
น้ำอุณหภูมิ
น้ำในอุณหภูมิห้องนะคะทั่วไปเนี่ย
น้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ
อืม
นะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนที่2เลยนะคะ ขั้นที่2นะคะเราก็พยายามล้างสลามออกจากชุดนะคะ คือเราล้างให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้น้ำอุ่นนะคะ จากในแก้วนี้ไงนะคะ เราทำมาแล้วนะคะ ก็ <laughs> ได้น้ำอุ่น น้อยนะคะตอนนี้ แล้วก็จะแช่เสื้อผ้า ที่แบบ
เอาน้ำภูเขาไฟไหม
ที่ติดสลามนะคะ แช่ลงไป
โคตรได้
เ
แล้วก็จะใช้สบู่นะคะมาล้างเสื้อผ้าเอาสบู่มาให้หน่อยค่ะ
เนี่ย
สบู่นู้น นี่ เอามานี่
นะคะ แล้วก็จะใช้สบู่ตานกแก้วนะคะ
แล้วก็ใช้ด้วย
ในการล้างทำความสะอาดนะคะ
ไม่ได้ไม่ให้ ไม่ให้ไปใช้ ของเจ๊ไว้อาบน้ำ
เราจะใช้นะคะ เหมือนเราซักผ้าเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ เป็นยังไง